สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้เราเข้าสวนมานะคะ พอดีออกขับรถออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยผ่านสวนก็เลยแวะเข้ามาดูสวนกล้วยไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่เราตัดดอกไม้ไปตลาดนะคะไปประมาณ 4 วันแล้วนะคะสำหรับกล้วยไม้วันมาฆบูชานะคะ อันนี้เราตัดหมดสวนแล้วนะคะ แต่เขาก็เริ่มบานแล้ว เพราะว่าอากาศร้อนเนาะช่วงนี้อากาศร้อนจัดกล้วยไม้ก็จะบานเร็วมากนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันมาฆบูชาแล้วนะคะ กล้วยไม้ก็เริ่มบานอีกแล้วนะคะ สถานการณ์กล้วยไม้ตอนนี้นะคะไม้นอกนะ ก็มีการสั่งตัดนะคะ แต่ว่าราคาถูกมากเลยนะ ถ้าเป็นไม้นอกนะคะ ไม้สั้นนะนี่อันนี้เป็นไซส์ไม้ยาวนะคะนี่ส่วนไม้สั้นก็ประมาณนี้นะคะนี่ไม้สั้นเราประมาณ45 เซนขึ้นไปนะคะไม้ยาวก็50 เซนขึ้นไปนะคะ วัดจากก้านที่เราตัดตรงนี้ไปถึงปลายยอดส่วนซุปเปอร์ ช่วงนี้น่าจะ 60 เซนขึ้นไป เพราะว่าช่วงนี้ไม้ถูกนะ ไม้สั้นเนี่ยกับไม้ยาวเนี่ยตอนนี้ราคายังไม่ถึง 1 บาทเลยนะคะ แล้วก็ออเดอร์จีนก็น้อยนะคะนี่ตอนนี้ไม้เราก็เต็มสวนนะคะ ไม้เล็กก็บางไปนิดนึงนะ เพราะช่วงตอนตรุษจีน กล้วยไม้ ตัดไม่หมดค้างนะคะ ก็จะทำให้เขาออกช้านะคะ วันนี้เราได้ใส่ปุ๋ยแล้วเพราะเราตัดกล้วยไม้ทุกวันนะคะ จนวันนี้เราไม่มีออเดอร์นะ เราก็เลยใส่ปุ๋ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรดน้ำซ้ำแล้วก็มีออเดอร์ไม้ตลาดนิดหน่อยนะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้ตัดไม้นอก เพราะเราไม่ได้เข้าบริษัทกล้วยไม้เต็มสวนอย่างนี้ ถามว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงนะคะ เราก็รับออเดอร์ทุกอย่างที่มีนะคะ รับไม้แม่ค้าจรแม่ค้าทั่วไป แม้กระทั่งเรามานั่งกำเองนะ เราก็มากำส่งเป็นกำๆนะคะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ตัดดอกไม้ในสวนเราออกไปนะคะ ช่วงนี้ก็ไม้เขาบอกบางลง แต่นะดูแล้วในสวนยังไม่ค่อยบางเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นไม้ ปีฝ่านะคะ ถ้าไม้ที่ 4 ปีขึ้นไปเขาก็จะ ไม่ค่อยจะออกเยอะเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าไม้แก่ อันนี้จะเป็นไม้สาว นะคะ ก็ เราก็ ขาย ขาประจำนะคะ ขาประจำเราก็จะมีอยู่ 3 ราย ตอนนี้เราเริ่มรับ ค่ะ ลูกค้าใหม่เข้ามานะคะ นี่ช่วงนี้เรามีลูกค้าใหม่เข้ามาแล้ว ก็ถ้า ไม้นอกเดินดีนะคะ ไม้ตลาด ก็จะแพงขึ้นตามราคาไม้นอกนะคะ วันนี้เราได้ใส่ปุ๋ยบำรุงแล้วนะคะ แล้วก็ ราดยา กันเน่าไปด้วย เราจะราดยา เดือนละ1ครั้งนะคะ ยากันเน่า วันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องราดยากันเน่าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องรดน้ำซ้ำปุ๋ยนะ เขาเรียกรดน้ำซ้ำปุ๋ย นะคะ รดน้ำเสร็จแล้วเราก็จะตัดดอกไม้ นิดหน่อยนะคะ นี่ วันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงฝ่าแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ พระอาทิตย์ตกช้ามาก6 โมงครึ่งแล้วยังสว่างอยู่เลยนะคะ แต่ช่วงอากาศหนาว6 โมง 5 โมงครึ่งก็มืดแล้ว ตอนนี้6 โมงตอนเช้าก็สว่างเร็วแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแป๊บที่เราเดินไว้ ฉีดยาใส่ปุ๋ยนะ เราเดินไปข้างบนนะ เพื่อที่จะเห็นว่า ถ้าเขารั่วหรือเขาหักเสียหายเราจะได้มองเห็น ถ้าเราวางไว้กับดินนะ อากาศพื้นก็แฉะๆชื้นๆนะคะ ก็จะ ทำให้ แป๊บเนี่ย อันนี้มันเป็นแป๊บนะคะ เป็นเหล็ก ก็อาจจะมีสนิมกินนะ เราวางไว้บนนี้ก็เพื่อกันสนิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อ จะได้ดูแลนะคะ ได้เห็นง่ายๆ ถ้าวางกับพื้น พื้นก็จะแฉะนะ ก็จะเป็นสนิมง่าย นะคะ วันนี้เราก็เลย พามาชมสวนนะ ไม้ก็บานเยอะอีกแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้บานเยอะอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นไซส์ไม้ยาวนะคะ นี่ วันนี้ไปคุยกับน้อง น้องบอกว่าถ้าเป็นไม้ บางเจ้านะ ช่อจะหลุดไม่ได้เลย ต้องเป็นไม้ดี 100% นะคะ นี่อย่างนี้ช่อ ดอกเต็มๆนะคะ หลุดไม่ได้ ฟันหล่อไม่ได้ แต่ว่าถ้าช่วงไม้แพงๆอ่ะ ฟันหล่อได้ นะคะ ตอนนี้ช่วงไม้ถูกก็เป็นอย่างนี้ละค่ะ ปีนี้ จะเป็นยังไงเราก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ ตรุษจีนนะคะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ธรรมดาตรุษจีนเราจะขายหมด จะถูกจะแพงอะไรเนี่ยเราขายหมด แต่ตรุษจีนน่ะ ปีนี้เหลือตัดทิ้งนะคะ แต่ไม้ม็อกเขาก็ขายหมดนะ คุยกับเพื่อนที่เขาทำปลูกมอคคอล่า เขาบอกเขาขายหมดนะ ขายดี แต่บอมนะ ขายไม่หมดอะ นี่นะคะ มาชมบรรยากาศ ตอนนี้โรคแมลงก็น้อยลงแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะคะ ถ้ามีก็จะอยู่ริมๆนะคะ แต่ว่าเราก็ฉีดยาป้องกันพยายามให้เขาอยู่ได้ ตอนนี้ก็กล้วยไม้ถูกนะ ก็ได้เงินน้อย แต่ว่าเราจำเป็นจริงๆนะ จำเป็นจะต้องดูแลเขาใส่ปุ๋ย รดน้ำ แล้วก็ฉีดยาตามปกตินะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกล้วยไม้ดี ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยบำรุงเขานะ เขาก็จะไม่มีดอกให้เรานะ กล้วยไม้เนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยทุก 7 วันนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวจะไม่มีดอก ถ้าเกิดราคาดีขึ้นมาเราไม่มีดอกไม้ตัดเนาะ เราก็ต้องบำรุงเขา ปุ๋ยก็แพงนะคะ เป็นปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำ ปุ๋ยนี่แพงมากนะ ใส่ต่อครั้งเนี่ยหลายบาทเลยทีเดียว แต่ว่าจำเป็นเราต้องบำรุงเขาไว้ก่อนนะ ถ้าเราไม่บำรุง เดี๋ยวราคาดีขึ้นมา เราไม่มีดอกไม้ตัดนะ เรียกว่ากล้วยไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เราทิ้งไม่ได้เลยนะ ถ้าเราทิ้งเขาเนี่ยไม่ใส่ปุ๋ยไม่บำรุงเขา เขาก็ไม่มีดอกให้เราตัด เพราะฉะนั้นกล้วยไม้เนี่ยเราจะต้องลงทุนอยู่ตลอดเวลาใส่ปุ๋ยเขาทุก 7 วัน ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยต้นไม้เขาก็จะไม่ค่อยออกดอก ถึงจะเป็นไม้สาวก็ยังไม่ค่อยออกดอกนะคะ ก็อันนี้เราก็ต้องอดทนกันไปก่อนนะ ช่วงนี้ยิ่งราคาแย่ๆ ราคาถูกมาก กล้วยไม้ช่อไม่ถึง 1 บาทนะคะ ไม้ตลาดก็จะถูกมาก แต่เราก็ต้องทนกันไปนะคะ เราปลูกกันมาแล้วจะทำยังไงได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะ ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ